สถานการณ์ของกำปั้นทองต้องถือว่ายกระดับเกมดีขึ้นครับคุณเป๊กกี้
มาอยู่ในจังหวะตั้งรับจับทางที่สวยนะครับ แล้วก็รูปร่างทรงได้เปรียบนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าทรงดีนะครับ ขณะที่สกลพัฒน์นี่ พยายามที่จะจู่โจมนะครับด้วยหมัดและศอกที่อันตรายนะครับเอาละครับเกมยังไว้ใจไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับมาเพราะว่าอาวุธเพชฌฆาตทั้งคู่นะครับเด็ดขาด
ใช่ครับ ทั้งลูกเตะล่างนี่ครับแม่ประสานแข้งกันเลยครับลงล่างคิดพร้อมกันหมัดพร้อมกันหมัดซ้ายมาตบฮุกขวาทีหนึ่ง สกลพัฒน์อ้าวกำแพงหน้าไว้ กดลูกกด กดแล้วยังไม่ตีครับกำปั้นทอง ออกมาเล่นจังหวะโอ้ยดูครับ สกลพัฒน์มาแล้วครับ สกลพัฒน์วันนี้มีความมุ่งมั่นครับ กำปั้นทองงัดศอกขวากำแพงหน้าพลิกออกข้างไว้ ไม่ปะทะตรงๆโอ้โหลูกนี้เตะสวยมากครับแล้วโหนสวยด้วยครับ เต็มข้อเต็มลำครับแข้งซ้ายกำปั้นทอง
แม่ยกแข้งเลยทีเดียวครับยกล้อดอกนั้นนะครับสวยงามมากครับ กำปั้นทองนี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับมวยไทยห้ายกมันต้องแบบนี้ครับ
กำปั้นทองเริ่มมั่นใจแล้วครับแหมไม่กลัวหมัดถ้าบังหมัดได้นี่แหมเอาละครับเตะขวาลงล่างโอ้โดนหมัด แหมแลกไม่ได้นะครับ สกลพัฒน์นี่หนักกว่าครับอ้าวยัดขวาไม่ได้มา โอ้เสียงเชียร์ครับดูครับบรรยากาศตอนนี้กองเชียร์น้ำเงินนี่แหม
อ้าว
มีความสุขครับเอ้าเร่งต่อครับสกลพัฒน์ ต้องไม่หยุดนะครับต้องไม่หยุด
นั่นแหละครับต้องฝ่านุ่งแข้งซ้ายเข้าไปเกาะในเข้าซ้ายได้มาหนึ่งดอกครับซ้ายเจอซ้ายอยู่แล้วนะครับ อ่าสมศักดิ์ชนะสูงเนินครับผู้ชี้ขาดบนเวทีแกออกมา ลุยต่อแล้วครับระห่ำเดือดกันต่อบิดหักเททิ้งลงไปแข้งซ้าย เขาเกมกระดูกดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียของสกลพัฒน์อย่างที่ทุกคนรู้แล้วครับเวทนี้น้ำหนักนี้รุ่นเดียวกันเวทเดียวกันรูปร่างเขาไม่โตคุณเบกกี้
ครับมาดูครับโอ้โหซ้ายนะครับลงดานประตู แม่กำปั้นทองนี่วางแข้งซ้ายได้เนียนมากครับขณะที่สกลพัฒน์ครับยัดเข่าสู้ มาเกมระทึกถึงตรงนี้นะครับอยู่ที่ การฟิตซ้อมแล้วครับอยู่ที่พลังหัวใจของทั้งคู่นะครับใครจะเป็นผู้ชนะเอาสกลพัฒน์ตี เร่งมาควบมาสกลพัฒน์
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับอ่าเนี่ยครับต้นยกกลางยกเอาละครับเข้าสู่นาทีสุดท้ายอ่า แข้งซ้ายจะทำงานไหมทางด้านของกำปั้นทองนะครับ ท่านสจเปียกอุทัยลุ้นอยู่หน้าจอครับเจ้าของสีเสื้อผู้สนับสนุน
ตอนนี้ทีมงานน้ำเงินครับกองเชียร์น้ำเงินบอกทีบทีบทีบ ส่งสัญญาณให้รู้นะครับ บอกสถานการณ์แข้งซ้ายมารับเยอะเดี๋ยวเป็นเรื่องครับสกลพัฒน์ต้องโอ้โห
เอา
นี่นะครับแม่ลูกนี้ลูกลูกเก่านะ
โอ้โหเตะ
ลูกเก่งเลย
ก็เรียกเตะยกล้อเลยครับถอนลากถอนโคนนะครับเอากำปั้นทองครับต่อยหมัดกำปั้นลุยเข้าไปควงกันนะครับ
รอเลย
มาตอนนี้ มาเรากำลังใจนี่มีแต่กำลังใจนะครับช่วยทีมงานชอห้าพยัคฆ์กันเอาในช่วงท้ายเกมครับ
อ่ะ
คะแนนโดนแล้วแหละ สามเด้ง
อ่าโดนเคลียร์ขาแล้วครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วก็นี่เป็นรายที่สามแล้วนะครับ
โดน สามเด้งเลย
ในช่วงที่สองเดี๋ยวเรายังมีให้ติดตามกันอีกนะครับบน เว็บไซต์ดูมวยของเราเลยครับ ดับเบิลยู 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 New Power ที วี ครับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยสามารถเข้ามาติดตามได้นะครับ เอาละครับช่วงท้ายๆครับช่วงท้ายๆยังมีเวลาครับกับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้หน้าจอนั่นแหละครับหนึ่งนาทียี่สิบสองวินาทีครับ อ่าเนี่ยครับออกเก่าแล้วครับทางด้านของสกลพัฒน์
แม่มันได้ดอกนี้แหละครับแม่เห็นชัดเลยครับสกลพัฒน์
ชูมือครับทางด้านของสกลพัฒน์โชติบางแสนนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับพี่พิเชษ
อ่ะวันนี้ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ